สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็มาส่งสินค้าทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็มีเครื่องหยอดข้าวนะครับ ใส่รถไถนาเดินตาม แล้วก็ ล้อเหล็กนะครับผม ล้อเหล็ก ใส่ไว้ย่ำนานะครับ ใส่รถไถนาเดินตามนะครับ มาดูล้อเหล็กก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ จัดส่งลูกค้านะครับ อยู่จังหวัด ศรีสะเกษนะครับ ตัวนี้นะครับ วงล้อขนาด 28 นิ้วนะครับ วงล้อ 28 นิ้ว ใบ 5 นิ้วนะครับ ใบ 5 นิ้ว 16ใบ 5 นิ้ว 14 ใบนะครับ 14 ใบ นี่ครับ ใบ 5 นิ้ว วงล้อ 28 นิ้วนะครับ 14 ใบ ตัวนี้ล้อนี่ขนาดราคา 6,600 บาทนะครับ ไม่รวมค่าส่งนะครับ 6,600 นะครับ แล้วก็ เครื่องหยอดข้าวนะครับ ใส่รถไถนาเดินตามขากระทู้นะครับถังใหญ่ นะครับ ขากระทู้ถังใหญ่นะครับ ใส่รถไถนาเดินตาม หน้ากว้าง1เมตร30นะครับ1เมตร30ระหว่างห่างของขาจะอยู่ที่25เซนนะครับ25เซน ราคานี่อยู่ที่ 8,000 บาทนะครับ เครื่องละ 8,000 บาท ไม่รวมค่าส่งนะครับ ไม่รวมค่าจัดส่ง ตอนนี้ก็ส่งลูกค้าจังหวัดชัยภูมินะครับอำเภอแก่งค้อนะครับ จังหวัดชัยภูมิครับ เครื่องหยอดข้าวตัวนี้ครับ ถังใหญ่ข้าวใส่ได้เกือบ10กิโลนะครับถังหนึ่ง ข้าวลงเป็นหลุมเป็นกอนะครับ ห่างประมาณสัก20เซนได้นะครับ ตัวนี้เป็นหลุมเป็นกอห่างประมาณสัก20เซนนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นเบรกนะครับรถไถนาเดินตาม จะมีเบรกนะครับผม นี่ก็เป็นขากบนะครับ นี่ครับ เครื่องหยอดข้าวจังหวัดส่ง อำเภอแก่งค้อจังหวัดชัยภูมินะครับ ส่วน ล้อเหล็ก ส่งอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 062-754-5665 0811206955 นะครับ บริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมส่งทั่วไทย ประมาณนี้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ